สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดมาให้ชมกันสามเล่มก็จะประกอบเป็น หลวงพ่อรุ่งนะครับสองเล่มแล้วก็อีกเล่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมไปทีละเล่มแล้วกันขอเริ่มจากหลวงพ่อเดิมก่อนนะครับ ความยาวเล่มนี้จะแปดนิ้วใบสี่นิ้วนะครับ ไม้บรรทัดลืมเอามาวัดให้ชมแต่ก็ จำความยาวได้นะครับ เพราะว่าไลฟ์ลงไปหลายรอบพอสมควร แปดนิ้วใบสี่ เป็นขนาดพกพานะครับ ด้ามไม้ฝักไม้กันเหล็กดำแล้วก็ รัดด้วยทองเหลืองโบราณหรือทองฝาบาทนะครับ เป็นมีดศิลปะสไตล์ชาวบ้านนะครับ ลายน่องสิง ฝีมือช่างก็คือช่างฉิม เป็นช่างที่มากฝีมือแล้วก็เป็นคนที่ตีมีดออกมาได้สวยงามละเอียดทุกเล่มเลยนะครับ พูดง่ายๆว่ามีดช่างฉิมคือสวยทุกเล่ม ร่องเลือดลายกระดูกงูเขาก็งดงามชัดเจนนะครับ เก่าสวยมากๆเลย เป็นมีดที่ดูง่ายอีกเล่มหนึ่งเลยก็ว่าได้ ข้างแน่นนะครับแห้งแกร่งสนิท ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เก็บได้อีกเป็นร้อยๆปีเลยครับ มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับ งดงามแล้วก็หายากมากด้วย สวยๆยิ่งหาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับแล้วก็ ของเลียนแบบก็เยอะเพราะฉะนั้น อยากได้ก็ ลองดูนะครับลองติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้ เพราะว่าด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยเรายังพอเอื้อมถึงนะครับ เป็นมีดที่ได้มาจากชาวบ้านโดยตรงนะครับ ชาวบ้านแถวหนองโพ เพราะฉะนั้นก็เล่นได้สบายใจนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะอีกสองเล่มก็จะเป็นหลวงพ่อรุ่งนะครับทุกคน ทั้งสองเล่มนี้ก็จะมีเอกลักษณ์แล้วก็ความสวยงามที่ แตกต่างกันพอสมควรนะครับ แต่ก็เป็นมีดที่เป็นมีดแท้แล้วก็ เป็นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกัน อ่าเล่มยาวนี้ความยาวเขาสิบสองนิ้วเฉพาะใบก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ เป็นทรงปลด มีรัดหวายเก่าๆแล้วก็ มีรัดเชือกนะครับเป็นเชือกแบบโบราณเลยอายุก็เป็นร้อยปีนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เก่าแก่สวยงามเหมือนกัน ทรงเรียวๆยาวๆนะครับ เขาถึงเรียกว่าทรง ปลดนั่นเอง สวยงามมากเลยครับ มีตะกรุดให้หนึ่งดอกนะครับ แล้วก็เสมาเปลวเพลิงก็สวยงามชัดเจน ใบเรียวแหลมนะครับ มีหลวงพ่อรุ่งไม่ค่อยมีลวดลายเยอะเท่าไหร่ จะไม่เหมือนหลวงพ่อเดิมช่วงยุคกลางๆถึงยุคปลายๆที่ว่าจะมี การเล่น เรื่องลวดลายที่เยอะนะครับ เพราะว่ามีดหลวงพ่อรุ่งส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านช่วยกันทำนะครับ พระเณรช่วยกันทำ เข้าด้ามเข้าฝักแล้วก็ให้หลวงพ่อรุ่งท่านได้ทำการ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีจำนวนไม่เยอะด้วย จำนวนค่อนข้างน้อยเลยแหละ ถ้าเทียบกับหลวงพ่อเดิมนะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็เล่มนี้ เล่มนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ เจ็ดนิ้วใบสี่ เล่มนี้เป็น มีดที่ สวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์แตกต่างจากเล่มอื่นเลยครับ โดยเฉพาะบริเวณด้ามจับของเขานะครับ ประมาณ ช่วงท้ายๆของเขาเนี่ยก็จะมีตะกรุดที่เป็นตะกรุดดอกใหญ่ไว้หนึ่งดอกนะครับ รู้สึกว่าจะทำมาจากเงินนะครับ เป็นตะกรุดเงิน ดอกใหญ่เลย แล้วก็ลักษณะไม้ที่ มีการตีแล้วก็สลักออกมาเนี่ยจะสวยงามแปลกตานะครับ จะคล้ายๆกับ เขาจะคล้ายๆกับศิลปะพวกคนเหนือนะครับ จะเป็นทรงเหมือนไม้ที่เขาเอาไว้ ทำเสาบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะคล้ายๆกับพวกมีดของเกจิเหนืออีกหลายท่านเลย แล้วก็กลั่นเป็นเหล็กดำนะครับ รัดหวายไว้เก่าๆ อายุเป็นร้อยปีนะครับ แล้วก็มีตะกรุดให้เก้าดอก เล่มเล็กๆ ใบสี่นิ้วแบบนี้แต่มีตะกรุดถึงเก้าดอกเลยนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็ ลองโทรมาคุยกันนะครับ เสมาเปลวเพลิงก็ชัดเจนงดงาม เป็นมีดเล่มกระทัดรัดมากเลยครับ สวยมากๆด้วยนะครับ ควรค่าแก่ การเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเลย แห้งแน่นดีนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ หายากครับมีดหลวงพ่อรุ่งทรงนี้ ตะกรุดเก้าดอกนะครับ ก็จะสลับกันเป็นเงินทองนาคนะครับ ประมาณนี้ ไหลเรียงกันไปเก้าดอก แล้วก็จะมีตรงท้ายอีกหนึ่งดอกก็จะเป็นสิบดอกพอดี ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ สวยงามแปลกตานะครับ แล้วก็เข้มขลังสุดๆไปเลย วันนี้นำมาให้ชมกันสามเล่มนะครับ ยังไงชื่นชอบเล่มไหนก็ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ